เฮ้ย มันกำลังไล่กินเขียด ทำไมมันกัดไม่โดนของผมวะ นี่นี่นี่ อู้ใหญ่ด้วย โดนลมแรงๆครับ โดนอะไรอ่ะ อ่าครับเราใช้โดรนตามหาแม่คอกครับ นะครับแม่คอกอยู่ป่าบัวนะฮะเราใช้โดรนครับในการส่องดูแม่คอกครับว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ พูดแล้ว โอ้ คอกที่หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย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 มีอาการด้วยเฮ้ย เข้าไปเลยนี่รูนี่เลย ไม่ตรง
ฮะ
มันต้องเอาทิ่มเข้าไปเลยอาเข้าไปข้างในเลย เนี่ยรูเนี้ย
มันติดเด็ก
เออมันอยู่ตรงเนี้ย
ก็เข้าฝั่งนี้ดีกว่าพี่ฝั่งนี้จะติด
ฮะ
ฝั่งไหน
อ้อมไปฝั่งนู้นเลยเนาะ
ฝั่งไหนวะ ถอยก่อนโอเค ถอย
แล้วเราจะจำตำแหน่งได้ไหมเนี่ย
เออได้
ขอโทษครับ โอ้ละ
เข้ารูไหนอ่าเข้ารูไหน
เดี๋ยวเอา หางไปฝั่งนู้นมันจะได้สตาร์ทออกได้
อ๋อโอเค โอเคตรงเลย เข้าไปเลย อีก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 ดันได้อีกไหม โอเคพอ
เราจะเอายังไง ไม่มีมีดมานะ
เอ้ย
มีมีดป่ะ
เฮ้ย
ปะโต๊ะไม่ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเลย มันสิ่งวิสัยด้วยนี่ ไม่ได้บอกเจ้าที่เจ้าทางหรอก
เออไม่เกี่ยวหรอก เออ หนามเพียบเลยนู่นอยู่ขวามือนู่นน่ะ นู่น อยู่ตรงนู้นนู่น ไม่ได้อีกตรงนี้น่ะ
ต้องเข้ายอดไผ่ทางนู้น
แน่นมากเลยอ่ะ
ไม่บอกเลย
โอ้โห
ต้องถ้าถ้าเกิดเราไปฝั่งนู้นน่ะฝั่งฝั่งทางนู้นเลยน่ะ
ไม่ได้เลยกอไผ่เป็นกอเลยอ่ะ มันต้อง มันต้องช่องนี้วะอา อามันต้องช่องนั้นอ่ะ ช่องนั้นเดี๋ยวไปอีกเมตรหนึ่ง
ช่องเดิมอ่ะที่มันมีรอยอยู่น่ะ
ใช่ช่องเดิมอ่ะ
ช่องเดิมที่มีรอยอ่ะ
แต่ว่ามันต้องเข้าไปลึกอีกอ่ะ เข้าไปลึกแบบเนี้ย
เอาหัวเรือเข้าตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้
ข้างๆนี่
ถอยได้ไหมอีกรอบไป พอพอ ดันไปเลยอ่ะ เดินหน้าเลย เดินหน้าเลยได้ไหม อีกอีกอีก โอเคพอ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 เออเออเออ เออ โอเคพอแล้ว พอแล้ว เออ โอเคไม่มีรังแตน ผ่าน เออเอาไม้อีกแล้วดึงดึงลงมาเลยเลย เออเออ
ดีจะถ่ายถูกแล้ว ถอดปากของกู
เอาคุณก็ถ่ายรูปคุณสิกล้องคุณอะ
เขาก็เก็บแล้วเอามือถือมาด้วย โอ้ย สูงมากว่ะ
สูงสูง
อ๋อเห็นไฟเออเห็นไฟแดงละ นี่มันมีดใหญ่ หมดหมด อืม ขณะนี้นะครับภารกิจกู้ซากเครื่องบินนะครับเครื่องบิน มาวิโปตกเข้าไปในต้นไม้นะครับ หน่วยกู้ชีพกำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับ โดยนายตั้มนะครับนายตั้มทีมสามสิบนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
นู่นครับท่านผู้ชมครับ โดรนอยู่ตรงนู้นครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาเอามิมนะครับ เฮามาเอามิมครับมิมมิมห้างแดงๆเลยครับ
อย่าทำนะครับ มันมีจะจอนะกำลังดูตัวรับด้วยนะครับ สอนคนอื่นไว้เยอะครับแต่ตัวเองทำเองครับ
โอ้ย
โอ้ยเนาะโอ้ย
น้ำก็จะเยอะหน่อยครับน้ำ แต่ว่าเอาเรือเข้ามาให้ผมด้วยนะครับผมจะขึ้นแล้วนะครับ เอาดันเข้ามาหน่อยครับ สักครู่นะครับ ภารกิจวันนี้
มาสามเมตรได้สามสี่เมตรอะ
โอ๊ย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  ดันเข้ามาเลยครับ ดันเรือเข้ามาครับ โอ้ยยังครับ โอ้ย โอ้ย หมดแรงครับ
เอาเรือเข้าไปไหม
เอาเรือเข้ามาอีกครับ เอาเข้ามาเลยครับเร็วๆครับ เข้ามาเลยครับ ไปเรื่อยเลยครับเยอะๆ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 เลย
ระวังกิ่งหักเด้อ กิ่งหักร่วงเลย เย้ได้แล้ว
เอาคุณเดินมาเอาสิครับ
หมวก
เอา เอา เอาเอา
โอ้ เย้ โอ้ยหัว
โอเคครับท่านผู้ชม อยากบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โห แห้งโคตรเลย
หนามโคตรเยอะอะ
โอ้โห อย่าหาทำนะครับบินโดรนแล้วเข้ากอไผ่อย่างเงี้ยนะครับ นะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ เหนื่อยครับ โอเคครับ นู่นครับนักบินของเรา